สวัสดีค่ะ เพลินไปในเกาหลีกับป้าใหญ่วันนี้นะคะ พาทุกท่านมาชิม มากิน ไก่ตุ๋นโสม ร้านโทซกชน ร้านไก่ตุ๋นโสมที่ดังที่สุดในกรุงโซลค่ะ ถ้าไม่ได้จองคิวไว้ต้องยืนรอนานมากเป็นชั่วโมงเลยค่ะ ช่วงกลางวัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับป้าใหญ่ด้วยนะคะ ขอเชิญทุกท่านตามป้าใหญ่มาเลยค่ะ วันนี้นะคะป้าใหญ่มาถึงที่ร้านโทซกชนนะคะ ตอนประมาณบ่ายสามกว่าๆก็ไม่มีคนแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงกลางวันเนี่ยเป็นช่วงที่คนเยอะมากนะคะ ถ้าเราไม่ได้จองไว้ล่วงหน้านะคะ เราไม่มีที่นั่งค่ะ เราก็ต้องมายืนนานมาก บางทีตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้านะคะ จนถึงบ่ายสองจะเป็นช่วงที่คนมาร้านนี้เยอะมาก เพราะฉะนั้นก็นะคะ มาถึงทานเลยดีกว่านะคะ เอาเลยค่ะทุกท่านคะ เดินตามป้าใหญ่มาเลยนะคะร้านโทซกชนนะคะ อย่างที่ทุกท่านเห็นนะคะ ตั้งแต่ด้านหน้านะคะ แล้วก็เราเดินเข้ามาในตัวร้านนะคะ เป็นบ้านฮันอกนะคะ หรือว่าบ้านโบราณเกาหลีนั่นเองค่ะ ข้างในใหญ่โตกว้างมากเลยค่ะ สามารถจุหรือว่ารับลูกค้าได้หลายร้อยคนค่ะ ที่นั่งของเรานะคะ ก็อยู่ทางด้านในนะคะเพราะนั้นก็เดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในนิดนึงนะคะ อยู่ในสุดเลยนะคะ นี่เลยค่ะ โต๊ะของเรา พอนั่งปุ๊บนะคะ พนักงานร้านก็เอากิมจิมาเสิร์ฟเลยค่ะ มีกิมจิหัวไชเท้ากับกิมจิผักกาดขาวนะคะพอนั่งปุ๊บนะคะ ไม่ถึงสิบนาทีนะคะ ไก่ตุ๋นโสมก็มาเลยค่ะ โอ้โหนะคะ ทุกท่านลองดูนะคะ เครื่องเคียงนะคะ อื้อหือ หอมนะคะ เดือดแบบโอ้โหนะคะ ทุกท่าน หอมจริงๆเลยค่ะ ถ้ามาอยู่ใกล้ๆนะ ทุกท่านจะได้รับรู้ถึงความหอมแล้วก็น่าอร่อยอะค่ะ <laughs> ด้วยความหิวนะคะ แก๊งสาวเหลือน้อยก็จัดการทันทีเลยค่ะ <laughs> ที่มาเสิร์ฟนะคะ ก็จะมีเหล้าโสมมาด้วยนะคะ อยู่ในแก้วเล็กๆนะคะ ทุกท่านอาจจะเห็นเมื่อกี้นี้นะคะ นั่นแหละค่ะ ตอนนี้โต๊ะยังว่างอยู่นะคะ แต่ว่าอันนี้คือโต๊ะที่ถูกจองไว้หมดแล้วนะคะ จะมีหมายเลขโต๊ะอยู่นะคะ เวลาเราเดินเข้ามาเนี่ยนะคะ เราก็บอกหมายเลขโต๊ะของเขาได้เลยนะคะ เขาก็จะพาเรามาอย่างโต๊ะที่เราจองไว้ โอ้โห ทุกท่านลองดูนะคะ นี่คือน้ำซุปของไก่ตุ๋นโสมนะคะ ข้างในตัวไก่ก็จะมีนี่เลยค่ะ ลูกเกาลัดนะคะ กระเทียม โสม ลูกพุทรา ที่สำคัญเห็นเป็นเม็ดเล็กๆเรียวๆนี่นะคะ นี่คือเม็ดสนนะคะ ที่เขาใส่มาให้เราด้วย ไก่ตุ๋นโสมเนี่ยนะคะ คนเกาหลีก็นิยมทานช่วงเข้าสู่ฤดูร้อนนะคะ วันที่ร้อนจัด วันที่หนาวจัดนะคะ เพื่อที่จะให้โสมนะคะ ซึ่งมีสรรพคุณเนี่ยในการช่วยดูแลปรับธาตุของร่างกายนะคะ ให้เป็นปกติ เข้าไปช่วยบำรุงนะคะ แล้วก็ดูแลรักษาธาตุในร่างกายนะคะ ให้ไม่เจ็บป่วยนะคะ คือพูดง่ายๆว่าทำให้ธาตุในร่างกายสมดุลกันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจะสังเกตเห็นวันที่ร้อนจัดคนเกาหลีนะคะ จะกินไก่ตุ๋นโสม วันที่หนาวจัดคนเกาหลีก็จะกินไก่ตุ๋นโสม เพื่อปรับธาตุในร่างกายนั่นเองค่ะ นี่นะคะ โสมเป็นหัวเลยนะคะ ไม่ใช่เป็นแว่นนะคะ เป็นหัวนะคะ <laughs> ที่ร้านนี้ตุ๋นมาจนเปื่อยเลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ท่านไหนที่ผ่าตัดหรือว่าร่างกายกำลังพักฟื้นนะคะ ทานไก่ตุ๋นโสมนี่แหละค่ะ ทำให้ร่างกายฟื้นคืนสภาพได้เร็วนะคะ ทานโสมนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายไม่เหนื่อยไม่ล้านะคะ นี่เลยค่ะสรรพคุณของโสม <laughs> มาค่ะ ทุกท่านมาทานกับป้าใหญ่ต่อนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ กิมจิก็อร่อยนะ ไม่ว่าจะเป็นกิมจิหัวไชเท้าหรือว่ากิมจิผักกาดขาว มีชาอุ่นๆนะคะ มีเหล้าโสมในแก้วเหล้าเล็กๆ แหมมันทั้งเข้ากันเหมาะเจาะซะจริงๆเลยนะคะ ถ้าท่านมาเที่ยวเกาหลีอย่าลืมนะคะ ป้าใหญ่ขอแนะนำไก่ตุ๋นโสมร้านโทซกชนค่ะ เสิร์ชดูได้เลยค่ะ ดังมากจริงๆค่ะร้านนี้ นี้อยากจะถามความรู้สึกว่าไก่ตุ๋นโสมร้านโทซกชน ไก่ตุ๋นโสมชาววังนี่รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
อ่า คือ มันเป็นรสชาติที่แบบคือน้ำซุปอะน้ำซุปเนี่ยนะคะคือเข้มข้นมากค่ะ
ค่ะ
แล้วอาจจะถ้าสำหรับคนไทยเราอาจจะมองว่ามัน จืดไปนิดนึง
อืม
แต่มันก็จะได้อีกความรู้สึกหนึ่งนะคะคือเหมือนเราแบบอาหารเกาหลีแล้วถ้าเราไม่เติมอะไรมันก็โอเคแล้วมันกลมกล่อมมากแล้วไก่เนี่ยนะคะละลายในปากเลยค่ะอร่อยมาก
<laughs> แล้วนะคะ
ต้องมาลองนะคะ
เออ ค่ะ
พูดไม่เป็น รู้ว่าคำเดียวว่าอร่อย
<laughs> ประกันค่ะว่าร้านนี้อร่อยจริงๆค่ะ
อร่อยมาก
ค่ะ นี่นะ
แล้ววันนี้นะคะ
คะ
เป็นทริปที่สนุกมากเลยค่ะ
เออ <laughs> พาเดินซะเมื่อยเลย
สนุกและคุ้มค่าจริงๆค่ะ
<laughs> เดี๋ยวคราวหน้าเราจะพาไปไหนก็ติดตามต่อนะคะ
ติดตามติดตามในคลิปต่อไปนะคะ
ค่ะ สำหรับวันนี้ขอสวัสดีนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ต้องตะแคงถ้วยเลยเหรอคะ
อร่อยมากเลยค่ะ แบบอะไรแบบเนี้ยประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ <laughs> อย่าลืมนะคะ ความอร่อย ไก่ตุ๋นโสมร้านโทซกชนรอทุกท่านอยู่ค่ะ มาเที่ยวเกาหลีอย่าลืมแวะมาชิมนะคะ ป้าใหญ่ขอฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าใหญ่นะคะ ขอบคุณทุกท่านมากค่ะ ที่มาทานไก่ตุ๋นโสมกับป้าใหญ่นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ